อากาศร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะจ๊ะตอนนี้ ร้อนมากวันนี้น่าจะประมาณ 50 องศาได้ น่าจะนะอ่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ คลองเก้านะคะคลองเก้าหนองเสือเนาะนี่ที่ดินแปลงที่เราจะแบ่งขายตอนนี้ใครมาจองก่อนนะมีสิทธิ์เลือกตำแหน่งแปลงก่อนเลยนี่เห็นไหม สวยมากบรรยากาศดีต้นไม้เยอะมากเลยนะร่มรื่นเห็นไหม เห็นไหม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 ตรงนี้นะคะเนื้อที่ทั้งหมดเลยประมาณเกือบ19 ไร่แต่ว่าเจ้าของเนี่ยแบ่งขายนะคะในราคาที่ถูกมากแล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆให้นะคะล็อกหนึ่งก็ประมาณ3ไร่3งาน80 ตารางวานะคะ คือเป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีผลไม้เกือบทุกอย่างเลยนะคะเราเดินไปตรงไหนเราก็จะเจอนะคะอย่างตรงนี้โอ้มาอยู่ใต้ต้นนะคะทุกคนเห็นไหม นี่มะพร้าว ที่นี่นะคะมีมะพร้าวมีทุเรียนมีมังคุด กล้วยสับปะรดมะนาว เยอะมากอะ เรียกไม่ถูกเอาเป็นว่าเดี๋ยวใส่เป็นรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ใครสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นสวนแบบสมบูรณ์แบบเป็นสวนแบบสวนผสมเลยนะคะเนื้อที่ก็ไม่เยอะเจ้าของก็ขายไม่แพงด้วยนะคะราคาไร่ละ 800,000 บาทรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะอยากให้คนที่แบบว่ารอคอยที่อยากจะได้แบบสวนจริงๆจังๆเลยนะ มาเลยที่นี่โอแนะนำนะคะที่ดินตรงนี้นะคะ ถนนสาธารณะที่โอเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สาธารณะก็เหมือนสาธารณะแหละแต่ว่าเป็นถนนภาระจำยอมให้นะคะเจ้าของแบ่งถนนไว้ ไม่รวมกับเนื้อที่ที่เราซื้อขายนะคะนี่เห็นไหม สนใจลองแวะกันเข้ามาดูนะที่นี่คือพิกัดอยู่ที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ สวยไหมบรรยากาศดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะ นี่ใครช้าเนี่ย จะเสียดายมากเลยนะคะราคานี้อยู่คลองเก้านะคะ เห็นไหม การเดินทางสะดวกสบายมากเลยห่างจากถนนรังสิตนครนายกเนี่ยประมาณนะ16 กิโลก็ถึงหน้าที่เลยนะคะแล้วก็หรือเราจะนับจากสี่แยกหนองเสือก็ได้ห่างจากสี่แยกหนองเสือก็อยู่ประมาณ6 กิโลกว่าๆนะคะ ที่ดินของเราอยู่คลองเก้าแต่ว่าฝั่งตะวันตกนะคะฝั่งตะวันตกจากถนนเลียบคลองฝั่งตะวันตกนะคะตะวันตก <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่ชัดและรวนแล้วนะคะ อากาศมันร้อนทำให้ระบบรวนนะคะ ขับรถเข้ามาจากถนนเลียบคลองประมาณ600 เมตรก็จะถึงหน้าที่ของเราเลย บรรยากาศดีตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะมีเพื่อนบ้านอยู่ซึ่งเจ้าของเนี่ยอะไรอยู่เจ้าของขายทั้งหมดนะคะ4 แปลงมีแค่4 แปลงนะ4 แปลงแปลงละ3 ไร่กว่าๆนะคะ4 แปลงนี่ ทั้งหมดจริงๆก็แบ่ง5 แปลงนี่แหละแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเก็บไว้1 แปลงเอาไว้อาศัยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้จะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะเจ้าของก็อยู่แค่คนเดียวนะคะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องทำเยอะด้วยนะคะตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยไม่อยากขายเพราะว่า เสียดายเป็นที่เก่าแก่ที่ พ่อแม่ให้มานะคะแต่ว่าจำเป็นต้องขายเพราะว่าตรงนี้เจ้าของไม่มีปัญญาที่จะดูแลเพราะว่าดูแลอยู่คนเดียว10 กว่าไร่แล้วปลูกพืชผักเยอะมากเลยดูซิด้านหลังโอ้เห็นไหม ก็เลยตัดสินใจขายนะคะลูกๆก็บอกว่าถ้าพ่ออยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้แค่นิดเดียวพอนะคะแค่แปลงเดียวที่เหลือก็ตัดขายไปแล้วก็เราจะได้มีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยลูกๆก็จะได้ไม่ต้องห่วงเนาะ นี่เลยลักษณะที่ดินนะคะ คือเป็นรูปแปลงที่ติดถนนโอเรียกว่าเป็นสาธารณะไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่สาธารณะก็เหมือนสาธารณะนี่แหละค่ะก็คือถนนไม่ได้รวมอยู่ในโฉนดของเราถนนเนี่ยตัดแยกออกมาแล้ว เป็นโฉนดที่สำหรับทำถนนยาวไปเลย ตั้งแต่หัวแอนยังถึงท้ายแอนเลยนะคะนี่อ่ะ เจ้าของแบ่งไว้นะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ 45 เมตร แล้วก็ลึกนะคะ จากตรงเนี้ยเข้าไปด้านท้ายที่เลยโอเรียกว่าท้ายไปเลยนะ 125 เมตรโดยประมาณ ก็จะได้เนื้อที่ตามที่บอกขายนะคะ ราคาไร่ละ 800,000 บาทนะคะ คิดออกมาก็คือตกตารางวาละประมาณ 2,000 บาทเองก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะ นี่เห็นไหม ลักษณะรูปแปลงสวย มีผลไม้เยอะนะคะ ผลไม้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนิดนึงก่อนนะ อันนี้แค่เป็นคลิปแบบว่าทำแบบให้คนได้ติดตามก่อนแต่จริง ๆ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปแบบฉบับเต็มให้ชมนะคะอ่ะให้ชมประมาณนี้ก่อนนี่คือถนนพระราชจำยอมนะคะ ถนนเนี่ยตัดออกจากโฉนดที่เราขายแล้วนะคะ ลูกค้าที่ซื้อที่ดินในราคาไร่ละ 800,000 บาท เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวาเนี่ยท่านก็จะได้เนื้อที่เต็มเลยนะคะนี่เห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่นี่ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก แต่ละร่องมีตั้งแต่ ลำไยก็มีนะลำไยก็มีทุกอย่างเลย และแต่ละร่องเนี่ยเจ้าของดูแลดีมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ และร่องทุกร่องนะเป็นร่องที่ใหญ่มากๆเลย ไม่เหมือนกับร่องสวนทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้น ฝรั่งนี่ฝรั่งนะคะ ที่ขาวๆที่เป็นถุงๆเนี่ยฝรั่งทั้งหมดเลยนะที่ปลูกไว้นี่ มีฝรั่งมีทุเรียนนะคะ มีกล้วย ลำไย มังคุด กระท้อน เฮ้ยเยอะมากเลยเรียกไม่ถูกเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆใกล้แหล่งน้ำนะคะ ดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลยสนใจลองแวะกันเข้ามาดูได้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะได้รายละเอียดเต็มกว่านี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะจ๊ะ